พาพี่น้องมาเบิ่งต้นเปือยครับ ต้นเปือย คู่เวรคู่กรรม คู่บุญคู่บารมี นี่คือต้นเปือยที่ใหญ่อายุหลายร้อยปีครับ ระหว่างแม่กับลูก ต้นแม่กับลูก ลูกกับแม่ครับ ดูแลพ่อ ซอยพ่อพร้อมอีกต่างหาก เพราะว่าคู่นี้เพิ่นฮักกันหลายครับ ฮักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนพี่น้อง มีคู่เดียวในโลกครับ ต้นไม้ฮักกัน ต้นไม้ฮักกันที่สุดในโลก มีคู่เดียวในโลกใบนี้ นี่คือต้นเปือยครับ พาพี่น้องไปเบิ่ง ตั้งแต่พื้น ยืนขึ้นไปครับ ใหญ่คัก อยู่ในดอนป่าเปือยบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย แดนมหัศจรรย์ดอนป่าเปือยมื้อนี้ครับ พี่น้องสังเกต สังเกตไปตามภาพครับ สังเกตไปตามภาพ ไหลไปตามภาพ สังเกตเบิ่งคักๆ เบิ่งคักๆ ครับ เบิ่งคักๆ เบิ่งนำกัน นี่คือต้นเปือย ต้นหนึ่งล้มมาทับอีกต้นหนึ่ง นั่นคือต้นสามี ต้นคุณพ่อ คุณแม่รับไว้ครับ เอาบ่ารับไว้ อยู่ไปอยู่มา คุณพ่อหิวข้าวหิวน้ำหิวอาหาร คุณแม่เฮ็ดจั่งใดค่อยสิซอยได้ ก็เลยกลมกลืนกัน กลมกลืนกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เชื่อมเข้าหากันครับ คันภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าเชื่อมเข้าหากัน คันภาษาบ้านเฮาเจ้าข่อยว่าซอยกัน ดึงแขนกันไว้ จองกันไว้ จนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พ่อแม่ลูก คู่เดียวในโลกใบนี้ครับ อยู่ดอนป่าเปือยบ้านหม้อ เพราะว่าเรารักกันครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน เบิ่งใกล้ๆ ครับ นี่ ล้มมาหากัน เอนมาหากัน เนิ่งมาหากัน จนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ซอยเหลือกันไว้ แบกกันไว้ ส่งอาหาร ลำเลียงอาหารให้กันกินตลอดครับ จนอยู่นำกัน จนอยู่นำกันครับ บ่ยอมให้ต้นหนึ่งล้มหายตายจาก เจ้าต้องอยู่นำข่อยตลอดไป สวยงาม มีคู่เดียวในโลกใบนี้ครับ สู้ชีวิตต้องการอยู่นำกันตลอด ข่อยฮักเจ้า เจ้าฮักข่อย เห็นบ่ครับ นี่ต้นพ่อ ต้นพ่อมาอาศัยต้นภรรยา ภรรยารักษาคุณสามีสุดชีวิต เพิ่นว่า เปรียบเทียบครับ ถ้าคนฮักกันจั่งซี้ ซอยเหลือกันจั่งซี้นี่ โอ้ คือสิคัก เอา ไปเบิ่งนำกันครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน นี่ครับ นี่ เพิ่นซอยเหลือกัน เอนมาครับ เอนมา เอนมาครับ เอนมา เพิ่นล้มมา ธรรมชาติสร้างไว้บ่หรือว่าจั่งใด เอนมาครับ ถืกฟ้าฟาด ถืกลมพัด เอนมาพี่น้อง เอนมา นี่ รักษาไว้ เอนมา ต้นนี้เอนมาครับ ลิโตนสงสาร ต้นที่ 78 พร้อมอีกต่างหาก อยู่ในดอนป่าเปือยครับ พู้น ยาวไปพุ้น พุ้น พี่น้องเบิ่งคักๆ กันโลด ซอยเหลือกัน แม่กับลูกอุ้มพ่อไว้ บ่ยอมให้พ่อตายครับ เพราะว่าสามีภรรยาและก็ลูกคู่นี้รักกันมาแต่ชาติปางก่อน ก็เลยเพราะว่าเจ้าไปไสบ่ได้ ต้องไปนำกัน ไปไสไปนำกันครับ เพราะว่าเรารักกันพี่น้อง เพราะว่าเฮาฮักกัน เฮาต้องอยู่นำกันตลอด ต้องอยู่นำกันตลอด อย่าฟ้าวจากกันไปครับ อย่าฟ้าวจากกันไป เพราะว่าเรารักกัน เพราะว่าเรารักกัน เฮาต้องอยู่นำกันตลอด อย่าฟ้าวจากกันไปไสครับ นี่คือต้นเปือย พ่อแม่ลูกอยู่นำกัน พ่อล้ม แม่อุ้ม ลูกสู้ อยู่นำกันตลอดไป เพราะว่าเรารักกัน อยากเห็นของแท้ มาเบิ่งได้ มาเที่ยวได้ แดนมหัศจรรย์ ดอนป่าเปือยบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ดินแดนแห่งการท่องเที่ยว ดินแดนถ่ายหนัง 15 ค่ำ เดือน 11 ที่ผ่านมา สวัสดีครับ